สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับตีจะพาทุกคนเนี่ยไปรับชมบรรยากาศการรับน้องของเด็กหัวซิต้านะครับที่จัดขึ้นโดย TSAE หรือว่าสมาคมนักเรียนไทยใน ECNU นะครับบอกเลยว่างานนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่าปีนี้มีน้องๆจากทุกภาคทั่วประเทศไทยนะครับมาเข้าร่วมกับเราอย่างคึกคักความพิเศษยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเพราะว่าเราเนี่ยยังได้สปอนเซอร์ใจดีจากเถ้าแก่น้อยนะครับแล้วก็ร้านอาหารไทยเลิฟไทยในเซี่ยงไฮ้ด้วยครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยครับ
แล้วให้สอนภาษาถิ่นหนึ่งคำให้เวลา1 นาที1 นาที
จังหวะนี้เราไปแอบทักทายน้องสตาฟกันดีไหม
แม่เรียกใบป่าน
ใบป่าน
สวัสดีค่ะ ชื่อจามายนะคะ ตั้งให้เอง
โชว์ป้ายชื่อหน่อยโชว์ป้ายชื่อหน่อย ไปชื่อของเราไม่ซ้ำใครนะฮะ
ให้ทายในนี้มีตีกี่คน
อ่ะมีกี่คนให้ทายตี4 คนครับ
คนเดียวก็ไม่ไหว
ทุกคนเริ่มสัมภาษณ์กันแล้ว โอ้โหทำไมทางนี้ฮอตจังเลยอ่ะ ฮอตมาก เราแวะมาดูกลุ่มนี้หน่อยฮะ โอ้โห ตอนหนังสือน้องสวยมากประเด็น โอ้โห ทรงงานหนักมากทางนี้ เป็นสาวฮอตที่นี่เหรอเนี่ย คนขอชื่อเยอะ โอ้โห ไม่ธรรมดา น้ำ <laughs> ข้าวผัดไข่ดาว อันนี้กินอะไรเป็นครับ เมื่อกี้คำถามว่าอะไรนะ
อะไรนะ
เมื่อกี้คำถามว่าอะไรนะ
ชอบกินอะไรค่ะ
ชอบกินอะไรแล้ว น้องเนยชอบกินอะไรครับ
หนูเหรอ หนูชอบกินไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอด ต้องไก่ทอด มีไก่ร้านไก่ทอดที่เซี่ยงไฮ้แนะนำไหมฮะ
มีชื่อ BBQ Chicken ค่ะ เป็นไก่ทอดเกาหลีอร่อยมากไปกินได้นะคะทุกคน
มาทุกคนเราแอบมาสัมภาษณ์เด็กใหม่กันดีกว่า แทนสวัสดีครับ แนะนำตัวเองหน่อยเหรอ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมค่ะ
น้องอ้อมใช่ไหมมาเรียนป.ตรีหรือป.โทคะ
ป.โทค่ะ
หน้าเด็กมาก อ้อมเรียนคณะอะไรครับ
ฮั่นอยู่อะไรนะ
ให้อยู่กับจี้เจ้าอยู่เรียนการสอนภาษาจีนนะครับ และอยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกหวาชิตา
เพราะว่ามอนี้มีชื่อเสียงด้านการสอนมาก
โอเคทุกคนเดี๋ยว แวะข้างทางนิดนึงเดี๋ยวแนะนำทุกคนไปรู้จักหนุ่มหล่อนะฮะเป็นหนุ่มตากล้องของเราเองก็คือพี่ต้านะฮะ แ
สวัสดีครับชื่อต้าครับผมเรียนภาษาครับ
อ๋อพี่ต้าเรียนภาษาตอนนี้เรียนเป็นเทอมที่เท่าไหร่ละฮะ
ตอนนี้เทอมเข้าเทอมที่3แล้วครับ
เทอมที่3นะฮะก็ที่นี่ก็เด็กภาษาเยอะไหมครับพี่ต้า
เยอะครับเยอะ
อยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกมาเรียนหอชิต้า
อ๋อเพราะว่าหอชิต้านี่ดังเรื่องการเรียนการสอนครับ
对
ก็เลยคิดว่ามาเรียนที่นี่น่าจะดี
对
โอเคเห็นไหมทุกคนที่นี่แบบคุณภาพแน่นมากขอบคุณครับพี่ต้าทุกคนคนนี้ไม่สัมภาษณ์ไม่ได้นะครับน้องเบาหวิว ติดธุระนะฮะตรงนี้
ของถูก ของถูกแล้วก็เหมือนไทยเหมือนไทย
แนะนำตัวเองก่อนเรียนอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะเรียนป.โทปี 3แล้วตอนนี้ ทำอะไรอยู่ก็อยู่ในกิจกรรมรับน้องค่ะตอนนี้ใช่
มีคำถามมาถามด้วย
ได้
ทำไมถึงเลือกมาเรียนที่หัวชื่อต้า
เพราะว่าหวาชื่อต้าตอนนั้นคนไทยยังไม่เยอะมากแล้วก็คุณครูแนะนำบอกว่าโรงเรียนนี้เหมาะมาก โรงเรียนค่อนข้างที่จะดังแล้วก็การสอนดีแล้วก็ทุกอย่างโอเคสภาพแวดล้อมดี
โอ้โหบอกเลยว่าที่นี่แบบเนาะแนะนำให้มาไหมถ้าจะคนจะมา
มากอยู่มาตั้งแต่ 2018 จนตอนนี้ 2024 แล้วแนะนำมากๆรีบมา
ปอเอกนะครับเดี๋ยวจะเจอพี่แบมถ้าใครมานี่เจอพี่แบมอย่าลืมทักทายนะฮะ ตอนนี้ทุกคนดูวุ่นวายกันมากเลย ตอนนี้เราจะแอบหาจังหวะไปสัมภาษณ์ไม่ได้เลยฮะ ทุกคนไม่พอนะฮะเราต้องสัมภาษณ์ให้ทั่วถึง มาทีมปอโทหน่อยฮะ นี่สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเอสครับเรียนปอโทอยู่หัวชื่อต้าครับ
หัวชื่อต้าวันนี้ตีมีคำถามมาถามนะฮะก็คือตอนนี้เราเข้าร่วมกิจกรรมอะไรอยู่ครับ
กิจกรรมต้อนรับน้องใหม่ปี 2024 ครับ
เป็นไงบรรยากาศ
สนุกสนานมากเลยคนไทยมาร่วมกันเยอะครับ
แต่ว่าคำถามไม่ได้คำถามนี้ฮะคำถามที่ตีจะถามก็คือ ทำไมถึงเลือกมาเรียนหัวชื่อต้าครับ
เพราะว่าหัวชื่อต้าเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงด้านการสอนภาษาอยู่แล้วทำให้เลือกมาเรียนที่นี่และเมืองเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองใหญ่
และนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทุกคนมาเรียนหัวชื่อต้านะครับ
คำถามนี้คือให้ไปขอ WeChat
ขอ WeChat เกมอะไรเนี่ยมีการขอ WeChat ด้วย อ่ะ มันก็จะมีคนหนึ่ง กิจกรรมก็ไม่ร่วมแอบกินของของน้อง ช่องจีน่าออนอยู่นะฮะใครรู้จักเขานะครับช่วยบอกเขาหน่อยฮะรีพายไปบอกเขาหน่อย มาดูน้องๆโอ้โหมานั่งกินชาไทย งงมาก อ๋อ DJI มาถ่ายก็เลยแบบต้องมากินน้ำชาไทย โอเคโอเคอ่ะ อาหา ดูสตาฟนะฮะ
มันคือยังไง
อ่ะมาดูครับ
อุ้ยคนบ้านเดียวกัน
ของที่ชลบุรีคืออะไร
ชลบุรีค่ะ คำขวัญชลบุรี ขอสัมภาษณ์คำขวัญชลบุรีหน่อยค่ะเราชลบุรีเป็นไง หนูเป็นตัวไหน ทะเลงาม
ข้าวหลามอร่อย จริงเหรอ
อ้อยหวานหายอ้อยหวาน
เฮ้ยขออีกรอบได้ไหมอะไรนะ
ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควาย
โอ้โห
ประเพณีวิ่งควายเหรอและนี่คือทูตสาวชลบุรีโอเคค่ะ สัมภาษณ์พี่คนนี้เขียนชื่อใครลงไปในช่องที่6คะ โอ้พี่หงอยู่ไหนยกมือหน่อย อ๋ออยู่ทางโน้นได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับพี่หงบ้าง
พี่หงเป็นคนภาคกลางบ้านอยู่อยุธยาค่ะ
อยุธยาอ้าวคำขวัญอยุธยา
<laughs>
ขวัญอยุธยาของหงคืออะไรอยุธยาเมืองเราพวกเราแต่ขอ โรตี
โรตีสายไหม
ไหนต้องเจ้าไหนต้องเจ้าไหน
TikTok ชื่ออะไรคะ
ตอบชื่อแบมบูอยู่จีนค่ะ
ใครติดตามอยู่แล้วก็ตามต่อไป
ชอบทำคอนเทนต์ไปดูกันได้ใครไม่รู้จะไปเที่ยวกินที่ไหนไปส่องกันได้
ใช่ โอเคขอบคุณค่ะ
อ่ะสัมภาษณ์อีกสักคนสองคนอีกสักคนสองคนน้อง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 คนนี้ดีกว่าน้องชื่ออะไรคะ
โอ้โห
เขียนชื่อใครลงไปในช่องที่สี่
ช่องที่สี่พี่ท็อป
ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเขาบ้าง
โปรดเขาคือไข่เจียว
อาหารโปรดคือไข่เจียวจินนี่ทอดไข่เจียวเป็นไหม
หนูทำกับข้าวอะไรไม่เป็นเลยอ๋อทำเป็นอยู่อย่างหนึ่ง
อะไรทำอะไร
มาม่า
มาม่าโอเคไว้มาทำให้พี่กินนะเขาจะ
น้องเซี่ยว สิ่งที่น้องคิดว่าน้องเซี่ยวมีนิสัยที่แปลกที่สุดคือ
โอ้โห ใครชอบเต้นในห้องน้ำ
ไม่แปลกเพราะในนี้เต้นทุกคน นี่ปกตินะทุกคนเต้นทุกคน ไม่เต้นใช่ไหมนี่ นี่นะครับผมก็ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับจากเถ้าแก่น้อยนะฮะนี่ก็ให้ขนมเรานะครับเพื่อจัดกิจกรรมในวันนี้นะฮะดูแก่น้อยนะครับมีทั้งหมด 4 รสชาติก็จะมีเป็นอะไรอ่ะ <laughs> นี่คือรสอะไรอ่ะ รส spicy flavor นะครับรส spicy classic flavor แล้วก็ spicy eel ไอรสปลาหมึกแล้วกันรสปลาหมึกแล้วกันนี่คือ barbecue sauce นะครับ
เราจะไปหายเซียนเราจะไป
โชว์ทำพรีเซนเตอร์แบบสวยๆนะสวยๆยกถือมาถือออกมาถือมาถือออกมา
ฮัลโหล
ไปดูกันต่อเนาะทุกคนห้ามเหนื่อยอยู่นะทางนี้ก็คือแบบทุกคนยังไม่อ่อม
จำเลขตัวเองกันไว้นะ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ฉันด้วยใจเธอ คล้ายๆซีรีส์
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเกมนี้เล่นยังไง
คือเกมนี้จะไม่มีการพูด คนหลังก็ดูได้แค่รูป แล้วก็วาดตามรูปวาดต่อๆกันมา
ถูกต้อง
ก็คือทุกคนมีกระดาษเป็นแผ่นหลังของคนข้างหน้า เพราะฉะนั้น ตั้งใจวาดให้ดี
เกมนี้นะทุกคนจับเวลาแค่3 นาทีเท่านั้น
พร้อมโชว์ผลงาน ชิ้นโบแดง
โอ้โห อันนี้คือแบบเก็บรายละเอียดมาก
ต้องสเก็ตภาพขนาดนี้เลยไหมพี่
อันนี้
2 1หมดเวลาทุกคนวางปากกาได้เลยค่ะตอนนี้รูปอะไรคะคิดว่ารูปนี้คือรูป
หมูแดง
หมูเด้งอ่ะเดี๋ยวขอ
ขอให้กล้องดูหน่อย
สามารถวาดดวงอาทิตย์ได้เป็นโดเรมอนได้
พอมาถึงตรงนี้นะครับเราก็จะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในอนาคตครับซึ่งกิจกรรมเนี้ยแน่นอนครับว่าคนไทยทุกคนเนี่ยต้องมีส่วนร่วมแน่นอนเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่
โอเคเราออกจากสันทนาการเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่จะมาแจ้งทุกคนนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือทุกคนอาจจะเห็นไปแล้ว
เผยแพร่วัฒนธรรมครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายเครื่องดื่ม อาหารการกินเอยต่างๆรวมถึงการแสดงด้วยครับ ก็เลยเอาโอกาสนี้
แต่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่จู้ยี่ยังไม่ได้แบบ
แจ้งน้องๆไปด้วยเลยครับ
ใส่ใจขนาดนั้น เพราะว่าส่งเข้าไปในกลุ่มนักเรียนไทยในหวาชิต้านะครับ นั่นก็คือกิจกรรมมินิเอ็กซ์โป อ่ะในนี้มีใครรู้จักกิจกรรมมินิเอ็กซ์โปบ้าง
กิจกรรมรับน้องนะครับนอกจากจะเป็นกิจกรรมที่รวบรวมนักเรียนไทยในมหาลัยรวมตัวกันแล้วเนี่ยยังเป็นพื้นที่นะครับให้คนไทยในมหาลัยได้รู้จักกันมากขึ้นและให้คำปรึกษากันนะครับแลกเปลี่ยนระหว่างประสบการณ์การเรียนที่นี่นะครับใครที่อยากจะมาเรียนกับพวกเราเนี่ยอย่าช้านะครับมาเป็นครอบครัว ECNU กันครับ
爱在华师大。